สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนักรบนิรนาม อยู่ในเกม goldenspatula วันนี้เป็นวันที่2 จะมาหัดเล่นคอมต่อไป วานเล่นไว้ไปแล้ว วันนี้เราจะมาเล่นคอม
Too tall. Much too tall.
อ่านไม่ออก Ionia เหรอ อ่านว่าอะไรทุกคน ทำไมมันเยอะจังเลยล่ะ 2 4 6 8 10 ตัวเลยเหรอ Ionia คือคอมอะไร
The Freljord awakens.
อยู่ในห้องปูมันยังไม่มีความหมายกับเรานะ ตอนนี้เราไม่เน้นแรง เราเน้นเรียนรู้กัน ตอนนี้เรายังไม่มีฮีโร่ตัวนึง ฮีโร่เผ่านั่นเลยนะครับ Ionia ถ้าผมอ่านผิดผมต้องขออภัยอย่างสูงนะครับทุกคน เดี๋ยวผมมาแก้ทีหลังนะ ตอนที่ผมรู้ ตอนนี้เรียกว่า
An icon doesn't have to explain himself.
ไอโอเนียไปก่อน มันคือคอมอะไรวะ มันใช้แค่7ตัวนะ แต่เรามี10ตัวเลยอะ บวกพลังโจมตีพลังเวท บวก 2% ต่อเลเวล XP 1 หน่วย มันคืออะไร อ๋อ ตามเลเวลของคนเล่นเหรอ อ๋อ
Sword and shot, I'll take my island back.
เป็น คอม เป็นคอมปั๊มเลเวลเหรอทุกคน อุ้ย อะไรเนี่ย โอ้ นี่มันคอมของไว้ก็มีวะทุกคน ตะหลิว เอาตะหลิวเลยดีกว่าไหม เอามาก่อน เมื่อกี้ผมจะเห็นตา มันใช้ตาได้ Ionia เนี่ย <laughs> ดันเป็นตะพี เออ ดันเป็นตะหลิว เราได้กระทะ
Wrong move.
1 บาท 2 ตัว
Cut.
มันใช้ 3 ตัว จบเกมจะได้รับ EXP 1 หน่วยอย่างนี้เหรอ
Too hot to
ก็ถือว่าขึ้นช้าอยู่นะ
handle.
หรือว่าตามจำนวนตัวด้วย พลังเวท มีไหม ยังไม่มี โอ้โจมตี 5 ช่องเลยเหรอ ตีไกลจัง อันนี้ นี่ 4 ช่อง ไม่มี Ionia เลย เดี๋ยวขึ้นเลเวล 5 ผมจะโลนะ
Wrong move.
อ้าวตัวนี้มันกระโดดไปนู่นเลย
Too tall. Much too tall.
ไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นอะไร อันนี้จิน กันสลิง กันสลิงเกอร์ แล้วทำไมมันหายากจังเลย Ionia เราเนี่ย บุยเซอร์ อีแล้วอีร่างนี้น่ากลัวจัดเลยว่ะทุกคน อย่างหลอน
You swim well, Gangplank, for battle.
<laughs> อีอ้อยเราทำไมมันหน้าอย่างงี้วะ น่ากลัวจัดเลย
Got you.
ผมเคยชอบไอ้คอมสเลเยอร์ตอนเซต14มากเลยนะทุกคน แต่ภาคนี้มันเหมือนจะไม่
There is no drama in a peaceful death.
มันจะดูดเลือดให้ เพื่อนไหมอะ ตอนเซต14ก็คือมันดูดเลือดให้เพื่อน ก็คือเราตีดูดเลือด แต่ว่าเลือดที่เพิ่มเนี่ย มันไปเพิ่มให้ตัวที่เลือดมันเหลือน้อยอะ อันนั้นมันเก่งดิ ตัวแทงมันยืนได้นาน ผมไม่รู้ว่าผมอยากจะได้อะไรเลยครับ แต่ต้นเกมแบบนี้สิ่งที่เราควรเอาก็คือธนูทุกคน ไม่รู้ว่าเพราะอะไร ไม่รู้อะไรหยิบธนูไว้ก่อน เพราะว่ามันทำกุนซูได้อะ แล้วกุนซูเป็นไอเทมที่แบบ ดีนะ
You are not in motion.
เป็นลำดับต้นๆเลย
You can take my soul <laughs> if you'll shut up.
No ผมหาไม่เจอเลยว่ะ Ionia เนี่ย โอ้โห ไม่เข้ากันสักคอม เกินไป ไม่ติดเทรดอะไรเลย โอ้เซจูนี่เหรอเนี่ย มาขี่หมูแล้ว กาวานโฟ ตัวนี้ผมไม่รู้จัก อ่านไม่ออก
Find me greater foes.
เบื่อเบื่อ อ่านไม่ออก คนนี้น่าจะเล่นเป็นนะทุกคน ดูจากทรง เรามัน เด็กหัดใหม่ โอ้ไม่เจอเลย แต่ก็ยังไม่อยากโล ตังยังไม่50แต่ละตัวมันเป็นแบบ มันเป็นคอมใหญ่เนาะ มันน่าจะลงแค่พวกมันก็ได้ ไม่ต้องมีตัวมาเสริมนะ แชมเปี้ยน Ionia เดินไปบนเส้นทางที่แตก ที่ต่างกันในทุกๆเกม คอมไม่เข้ากันเลยเหรอ
Absorb it! Quiet, please.
โอ้ เราต้องรียาสุโอะเหรอ
Just looking for a road home.
ต้องยาสุโอะ 3ดาวเลยเหรอวะ ตัวเมื่อกี้ เนี่ย ตรงสนามในการต่อสู้ยาสุโอะ3ดาว โอ้ต้องรีโลนะเนี่ย โอ้เซตก็ตัวปลดล็อก ยูนิตที่อยู่2แถวหน้าในสนามรบมีเพียง1ตัวเท่านั้น อ๋อ ตัวนี้ไม่ยาก แค่ขึ้นเลเวล8
My spirit may be rooted in Ionia, but my duty to Demacia.
Change, but you changed more.
จริงถืออย่างนี้ก็เท่ดีนะ ตัวนี้น่าจะเก่ง มา ได้ดูแล้ว มันคืออะไรกันแน่ ซินเจียว ผมต้องโลยาโซไหมเนี่ย
Wrong move. Got you.
โลยาโซเพื่อเอาอยู่นี้ 2 4 ที่ จริงมันก็ครบ7
You are
ตัวแล้วนะ
definitely not the hero.
ยาสุโอะมันเป็นสเลเยอร์ อยู่นี่เป็นสเลเยอร์ อ๋อ ผมว่าไม่ต้องโล เนาะทุกคน ได้รับโกเลมไอเทมคอมพิวต์นั่นแล้วมาเป็นไอเทมแสงอีกนะ โกลเด้นไอเทม อ๋อ โอ้ยไม่เอาไรสาระ แม่เหล็ก แม่เหล็กทอง เลือกเรเดียนไอเทม อันนี้แล้วกัน เราไม่เน้นอันดับหรอก ผมอยากรู้ว่าอันนี้มันจะได้ เลย
The waves will drag you down unless you fight to shore.
ได้อีกแล้ว เอาอีก โอ้ได้เฟนเดล เฟนเดล ดีนะทุกคน ได้ตัว5บาทมาเนี่ย แต่ผมไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงเฉยๆหรอก อ๋อ เฟนเดล มันเป็นคอมคลีเหรอ โอ้ ไม่เข้ากับเราสักอันเลยนะเนี่ย
Next time, choose the right side.
เราฟาส8ดีกว่าทุกคน ผมคิดว่านะ สกิลมันแรงไหม 80 น่าจะดูดเหมือนกันกับคอม14ไหมเนี่ย นะ มีติดคลิมาด้วยโดยบังเอิญ แกงแพลงก็ขี้เหรอ
You remind me of all those reckoners no one remembers.
เรามีเกาะไฟนี่ ใส่สักหน่อย อุ้ย มันเดินไปอย่างนั้นเลยเหรอ เฟนเดลเหรอ แต่มันเดินขึ้นหน้ามันจะไม่ตายก่อนเพื่อนเหรอวะ
With sword and shot, I'll take my island back.
เสียงดังว่ะเฟนเดล เฮ้ยผมอยากได้นี้ อยากได้ล็อต ขอล็อตอันนึงสิ โอเค ผมเพิ่งเห็นว่าผมมีอันนี้ ค้อน ทำไมแม่เหล็กเราเยอะจังเลยว่าภาคนี้ทุกคน แม่เหล็ก5อันเลยเหรอ เกินไปปะเนี่ย แถมได้อันนี้มาด้วยตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้ มาเฟนเดลกันเลย ทุบ แล้วก็มา Ionia <laughs> มันช่วยอะไรล่ะเนี่ย บวกพลังเวทก็โอเคนะ ก็ถือว่าเข้าคอมเลย อยากจะเทขึ้น8ซะเหลือเกิน อย่างนี้เลยไหม Giant Slayer เลยไหม
Return the crown, butcher, or I will carve it from your face.
ไป Giant Slayer เอาเฟนเดล แบกแบบ แบกไปเลยเพื่อน แล้วทำไม skill มันคีย์ได้ อ๋อ มันเป็นคอมมันนั้นเนาะ เป็นคอมคีย์เนาะ
<laughs> You think you can beat me?
คอมนี้เราไม่มีตัวคีย์เลยสิ น่าจะมีสักตัวเนาะ มีแต่ Slayer Bruiser ไม่มีตัวคีย์เลย เดี๋ยวอ่านเซตดูใหม่ก่อน ยูนิตที่อยู่2แถวหน้าในสนามรบมีเพียง1ตัวเท่านั้น เอ้า ทำไมมันปลดล็อกง่ายขนาดนี้ ง่ายจริงๆนะ อันนี้ปลดล็อกยากเกิน ตัวนี้ก็ไม่ยากนะ โอ้อ่านความสามารถตรงนี้ก็ไม่ได้
Are all
ผมดูทรงแล้วตัวแบกมันน่าจะเป็นตัวนี้นะ เนี่ย มันมีควิกสไตรเกอร์ ผมไม่รู้ว่ามันใช้ skill ยังไง ต้องซื้อมาดู ดูยังไงก็ต้องขึ้น8อ่ะ ตัวนี้มันเป็นตัวยืนข้าง เป็นตัวยืนข้างหลังมายืนข้างหน้าทำไมอ่ะ คอมเยอะเนาะ อันนี้มันเหมือนกันกับบุยเซอร์ไหมเนี่ย
Demacia clears the path.
Scurry back to your shadows, ninja.
อุ้ยขึ้น8ได้แล้ว ขึ้น8ได้แล้ว ผมเอาตัวข้างหน้ายืนแค่ตัวเดียวก่อน มันจะได้ โอ้ ไม่รู้ใครเป็นใครแล้วทุกคน ตัวนี้ขายได้ ตัวนี้ขายไม่ได้
Your name is your oath, Crown Guard, and both are in question.
แอนออฟจะติดนะ ไป มั่ว โอ้เป็นเดียวจะตายแล้ว ทำไมมันต้องเดินออกไปว่า ถ้ามันไม่เดินออกไปมันจะดีกว่านะผมว่า โอ้จริงทำไมสแต็กเยอะจัง
Celebration time! Chocolate mooncake time!
เนี่ยปลดล็อกเสร็จแล้ว
Someone hold my coat.
แล้วมันเป็นตัว5บาท ผมว่าหวังว่ามันจะเก่งนะ 3บาทไม่เอา โน้สตันเหรอ เออ น่าสนนะ อันนี้ดาบรู้จักแล้ว ได้รับ เอ้ย ได้รับตะหลิวเหรอ เฮ้ย ดีจัง เฮ้ย อะไรเนี่ย ตะหลิวใช่ไหม
Mama always said I had her temper.
The sea is ripe for battle.
ตะหลิวจริงๆด้วย อ๋อนี่มันคอม แพ็คช่วยเหลือแล้ว โอ้ทุกคนมั่วไปหมดแล้วว่ะทุกคน แพนด้าออกอีก ทุกคนได้รู้อะไรจากคลิปที่ผมเล่นก็บอกผมด้วยนะครับ
Witness the strength of Noxus.
โอ้เลือดเหลือ41แล้วจะแตกแล้วตอนนี้ดันเจอคนเก่งเนี่ยดูทรง
Our destiny still awaits us, Illaoi.
Wuju style. The sea is ripe for battle.
ยังไม่ครบเหรอ2 4 6 7ตัวไหนผมยังไม่ลงวะ ตัวนี้เหรอ
I once bled for Noxus.
ตัวนี้ไม่ใช่
Today, you will bleed for me.
อาริ
There is no drama in a peaceful death.
I carry the legacy of the Vasani.
เนี่ยตัวนี้น่าจะ
What an honor it is to make your acquaintance, child of the First Lands.
เป็นตัวแบกนะ ตัวเนี้ย น่าจะหาคนสู้ให้ มันมีแค่7เองเหรอทำไมตัวมันให้มาเยอะจังเลยวะ เมื่อกี้อ่านผม ได้10 EXP มันนับตามอะไรวะทุกคน จำนวนตัวที่ลงเหรอ ถ้า7ตัวก็7 4 28 EXP เลยเหรอ ใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นคอมฟาส10สิถ้างั้นนะ เนี่ย7แล้ว28ไหม ก็10หน่วยนี่ นับจากอะไรวะ สกิลเดอะบอส มันจะเป็นตัวแทงใช่ไหมปกติเซตมันตัวแทงนะ โอ้เซตจะแตกโอ้เซตแตก โอ้มันมาซิทอัพอยู่ตรงนี้ มันไม่ถึกเท่าไหร่เลยปะ
Mama always said I had her temper.
Just looking for a road home.
I am the wind.
ปลดล็อกใครมาอีกเนี่ย ไม่รู้จัก
You know, my mom's of a style. That's the only reason I ain't stomped you yet.
อันนี้ก็ตัว5 บาท
I see right through you.
แต่ไม่รู้มันเป็นใคร
Wuju style.
ตัวแบกเราน่าจะเป็นตัวนี้
My journey's only beginning.
For Ionia.
Our wills align.
Balance in all things.
Vow sworn.
มั่วไปหมด ตัวนี้ไม่ใช่นี่ นายไม่เข้าพวก
Your lessons keep me grounded, Master Kennen.
เออ พอมา late game แล้ว frame ผม drop ลงอีกแล้วทุกคน
You are
โอ้
definitely not the hero.
เล่นไม่เป็นเลยคอมนี้ เป็น คอม
With every moment that passes,
up level นั่นแหละ แต่ว่า
I am further from the place I once called home.
รู้สึกว่าเล่นยาก
Better to move forward than dwell on the past. Dream of Demacia.
2 4 6 เราก็ลงแต่ Ionia นะเนี่ย เออ ลงหมดแล้ว แต่ไม่เก่งว่ะ
Someone get the cart.
มันเพิ่มขึ้นตามอะไรวะ ผมอยากรู้จังเลย
Balance in all things.
คินเนนดีเฟน
The sea is ripe for battle. The sea is ripe for battle.
อ๋อ อันนี้มันออกแต่ตัวเดิมเลยนะทุกคน ดีนะ มั่วละ
Someone get the cart.
เป็นเฟนเดลนะที่แบก ตัวอื่นใน Ionia เนี่ยก็โปกหมดเลย ไม่ได้ว่าให้นะ แต่อ่อนจริง บวก 4% ต่อเลเวลผู้เล่น EXP 4 หน่วย ไม่เข้าใจอะไรเลย ขึ้นเบลไปเลยดีไหมเนี่ย ขึ้นไปเลย การอัพเบลไม่มีประโยชน์อีกแล้ว ผมเอาเป็น skill ติดขี้ยังจะดูเก่งกว่าอีกนะ
I got this.
ใครมีเทคนิคการเล่น comp อันนี้มา ช่วยแนะนำผมด้วยนะครับ ผมไม่รู้ถึงความเก่งมาเลยตอนเนี้ย ก็ยังเป็นเฟนเดลที่ damage เยอะสุด เลเวล10แล้วอ่ะ ขึ้นเลเวล10ง่ายจริงๆ 5-2 ขึ้น10
You are not in motion.
ปลดล็อกอะไรมั่วซั่วไปหมด
If you'll shut up.
Kneel before me.
ลงขีดีกว่า เพราะว่าวูคองน่า จะแทงได้ดีกว่านะ เฮ้ยทำไมหมีดู ภาพคมชัดดีจังเลย หูตัวใหญ่จัง โอ้เฟนเดลโดน stun เหรอ จบแล้ว
They flee Noxus on the roads we built.
เขาเล่นคอมอะไรอ่ะ ดูทรงน่าจะเป็น Defender ไหม ไม่รู้ดูไม่ออก ผมรู้แค่ว่าวอร์มอกสำคัญตอนนี้ เฟนเดลมันเดินไปข้างหน้าวะแย่เนาะ ถ้ามันโดดอยู่ข้างหลังมันจะเก่งมากเลย แบ็กสมิธ มันแทงไหมตัว เนี้ย
My forge is my home.
เลือด900โอเค เซต 2 ดาว
You know who you're messing with?
1080 2000
Jinx, my daughter wouldn't bring you to heel, so I.
เฮ้ยทำไมเรามี เจาะเกราะด้วยวะทุกคน ใครเจาะเกราะให้เราอ่ะ โอ้โหรู้แค่ว่าตอนนี้หมดสนามแล้ว โอ้ไม่ไหว
My stars shine for all.
ได้เท่านี้แล้วก็ไม่รู้ว่ามันเก่งตรงไหนด้วยคอมเนี้ย คงต้องให้คนอื่นเล่นให้ดูแหละ แต่ก็ยังติดท็อป4อยู่ โอเค เรียนรู้วันนี้ Ionia คอมอัพเลเวล ที่ อ่อนมากสำหรับผมนะตอนนี้ โอเค ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ